สวัสดีครับฝรั่งน้อยมาได้ครับสบายดีไหมครับ Today we are going to be making red
สวัสดีค่ะ
curry.
วันนี้สิสอนฝรั่งน้อยเฮ็ดพะแนงพี่น้องแกงพะแนงนะคะ หรือเขาเรียกว่า red curry อ่าเพิ่นโชว์ red curry นะคะฝ่าวเห็นไหมเฮ็ดเป็นบ่เป็น เดมิดดู
How do you do that?
เปิดกระปุกว่าเป็น ดูอะไรแด
Oh, okay.
อ่ะพูด No, put right, let listen. Put yes. Alright. Okay. No, no, put first. Hang on. พริกพี่น้อง มีโหระพานะคะนี่ใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูดแช่แข็ง ใช้เป็นเนื้อหมูเด้อมันนี่ก็ใส่หมู อ่าเบิ่งว่าฝรั่งน้อยจะกินได้บ่นะคะ ครั้งแรก ไม่โอเป็นโอ้ยอย่างแต่บ่ได้เฮ็ดพี่น้องเอ้ยอยากเฮ็ดแห้งแย่งหน้าแย่งหลังคอยใส่อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ
That's curry.
เออเขาอันนี้ยังภาษาไทยพันอันพริกแกงพะแนง ซื้อที่ไทยคิทเช่นนะคะซื้อมาจากวอลมาร์ทแล้วก็กะทิแบบนี้ จะสอนเพิ่นเฮ็ดเอ่อพะแนงสุดลองครั้งแรกนะคะอ่าโอเค
Pour it.
Yeah, coconut milk.
Coconut. The whole thing?
อือหือใส่หมดเลย มักมันๆเนาะ Right. And then we have to wait for get hot a little bit. Okay. อ่าโอเคเชฟอยากเฮ็ดแห้ง โอ้ยบ่ฟังหยังล่ะพี่น้องเอ้ย
Hmm?
You want to sing a song? Can you cooking?
Cheese dip.
Mm, look like that.
Cheese dip. <laughs>
It smell good. Yeah, you have to do like this.
Okay. I pour.
I pour, I pour, I pour. Let me do it.
No.
Yeah, let me do it. Let me do it.
I gotta put for you. โอ้ยจะมันอยากเฮ็ดอืม โอเค Alright, I think enough. ไม่ใส่เยอะนะคะขอยานมันเผ็ดสิกินบ่ได้เฮ็ดส้มขานได้ติล่ะ Listen. นี่มันไม่ดู part.
It's like my dad's cheese dip whenever he put hot sauce in it.
อือฮึ
Oh, it smells so good.
Yeah.
Smells like ginger.
Yeah, let me do it. Alright, and then add pork. Be careful. Okay. อ่ะ No. เบิ่งสิเฮ็ดให้เบิ่งอืม
Oh, okay.
โอ้ย ความบ่ได้สะแตกดอก Be careful. Put it down. Okay. Alright. On. Okay. And do same I do. นั่นน่ะนั่นจะว่าแล้วตัว Careful, be careful. ได้กินบ่น้อพี่น้องเอ้ยครั้งแรกนะคะ ครั้งแรก red curry ครั้งแรกของเบรนตัน the first time.
Yeah.
Alright. อ่ะโอเค We have to wait for get hot. โอเคทุกคนอยู่จังสันละอ่ะปิดไว้ใส่น้ำน้ำไปจักหน่อยเขาใส่กะทิเยอะมากเลย เบิดขวดเลย ปกติเขาต้องเป็นหัวเป็นหางเนาะพี่น้องขวดลงเบิดเลยข้างเดียวเด้ออยากเฮ็ดแห้ง
Hmm.
I tell them you wanna cooking. You like cooking. You love cooking, right?
Mm-hmm. Next time we make green curry.
อืมเฮ็ดเขียวหวานมาสั่น ต่อไปจะทำแกงเขียวหวานวันนี้ทำแกงพะแนงก่อนเพิ่นเห็นอันมันมี red curry แล้วก็ green curry นะคะ ในเมนูอ่า Thai food
I wonder if there's a blue curry.
They don't have it.
<laughs> Blue curry.
<laughs> They have green curry and red curry.
Cherry curry. Oh, it smells so good.
Yeah.
Sugar.
Okay, add sugar. ปรุงในบาทนี่บ่ยากเลย
How much? How much?
One.
One tablespoon of sugar. Yeah. Uh, and mm, you can do like that. Okay. ใส่รสดีด้วยหน่อยนึง Yeah. Let me see.
Oh, it's coming out.
Alright. Mm. Mix together. Oh, not much. โอ้ มันสิเค็ม มันสิ salty ได้บอกละ
It's gonna be good. But this is how much I added, look.
อืม
And so that's why I added more. Because it didn't look like a lot to me.
ใส่น้ำตาลนี่กันนั่นโยนอันนั้นลงเออเปิด
All of it?
No.
Half?
Little bit อ่ะ try โอ้ยหย่อยสะใส่อยู่อ่ะผู้โอเค อืมเป็นจังไรนอ red curry แกงหมอน โอ้ฉันลืมมันนี่ I forgot ใบมะกรูดค่ะ อ่ะ we get this ใบมะกรูด no
ใบมะกรูดครับ
อืม yeah. Let me taste, let me try. You wanna try?
Mm-hmm.
You get new spoon. Mm.
Mmm.
เออ not hot.
Oh my gosh.
Put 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 right here. Why?
It good.
I think they need salt.
Yeah, maybe a little bit.
Yeah. อ่าใส่เกลือหน่อยนึงหน่อยนึงได้ little bit ได้ โอ้ <laughs> โอ้เป็นจังไรเนาะแบบแกงพะแนงก่อนอ่ะคนคน
Mm.
Let me try again. มันเริ่มห่อนแล้ว The pot again hot.
อืม Alright, and then turn off and oh, add all. ใส่โหระพาลงไป All of it. โอ้คือหอมแท้พี่น้อง หอมหอมหอมมากเลย เคอรี่ฝีมือลูกชายญาติกันเฮ็ดอยู่ เอาโคนเอาละพอแล้ว เบิ่งบักพริกให้ใส่บักพริก เอาพริกใส่ลงไปเท่าไหร่ที่เธออยากได้น่ะ Make sure you can have it, don't much. โอเคอ๋อสีสันสวยมาก โอเค we done body. ทอดไข่น้ำนะคะ กินข้าวเด้อจ้ามากินข้าวกินข้าวพะแนงพะแนง
Eight.
วันนี้มีพะแนงแล้วก็ไข่ทอดนะคะคุณอยากอ่างมูอ่ะกินลูก
What do I call this?
พริก
Three.
อย่าพริกเผ็ดโอ้ยหายซะเนาะเผ็ดไหม Spicy
Mm.
เนาะวันนี้มันอยากนั่งกินข้าวแบบนี้นะคะ อยากนั่งพื้น จริงๆลูกข่อยอยากปูสาดปูเสื่อพุ่นเด้
That was not bad.
Yeah.
Not as bad as the other pepper.
Red curry นะคะ ฝีมือ ครั้งแรกของเบรนตันเอาไทย Yeah, Thai people, they like to eating like that or share food. Hmm. You can add more like this for sauce. It's with uh Thai omelette. Oh, this your spoon. Yeah, and your fork. กินกับบ่เป็น Yeah, and then you try that, Brenton. Use fork and spoon, do like this. Okay.
Okay.
Okay. อืม อืม กินข้าวนำ It's with rice.
Hmm.
It's with jasmine rice too. ฝรั่งเขาใส่อันช้อนบ่ค่อยเป็นเลยพี่น้อง จะมากินใช้ส้อมกินข้าว You spicy?
Mm.
Mm, you uh, just use spoon and fork like that. สอนลูกกินข้าว How is it, Brenton?
Good.
Good? You like it?
Yeah. Yeah.
If you not like, you can tell me.
Oh no, I like this.
Okay. Mm. Mm.
Another food to our menu.
Mm. Oh, good.
Yeah.
ไปกัดบักพริกหน่วยนั่นเผ็ดได้นั่นกินนมอ่ะ อืมเป็นแนวไหนทอดไข่บ้างแซ่บบ่ทอดไข่อร่อยไหมทอดไข่อร่อยไหมอร่อยมากๆ
All right, my my.
เรื่องภาษา อย่าอยากว่าเป็นตันกินข้าวเลยพี่น้อง กินข้าวไม่ค่อยเป็นนะคะ กินแบบนี้ไม่ค่อยเป็น เขาจะกินแบบจานใครจานมัน right? American people, they like to eat in the same place. They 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 don't share food like that.
Mm-mm.
Mm, you can tell them. I tell them.
Yeah. Uh. Yeah. We all split it. We don't put it in one bowl and share.
อืม
Which is sad.
จังมากินบ่เป็น
Here's what happens. Whenever people do that, sometimes some people get more, some people get less, but it matters on your like diet or something like that.
โอเคทุกคนเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวอ่ะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Okay, we have to say goodbye then because I don't want to take a long time video. Okay. Bye bye สวัสดีค่ะ
Bye. สวัสดีค่ะ
Alright. โอ้ยกินข้าวกับแกงพะแนงเบิดจาน มากพะแนงแล้วบัดนี้ ทอดไข่ไม่หมด Alright, good job, buddy.